สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะมาพา ขึ้นฐานหกนะคะ ริบบิ้นหกมิลนะคะ ใช้ริบบิ้นจำนวนหกเส้นนะคะ เราจะมาทำแบบนี้กันนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งนะคะ ให้เป็นน้อง หม้อแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้อง ตะเกียงแบบนี้ได้นะคะ น่ารักมูมิงนะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะให้เรา <coughs> ใช้ริบบิ้นนะคะ ขนาดหกมิล นะคะจำนวนหกเส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ให้สั้นจากปลายลงมา ประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรา ตัดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมทั้งสองด้าน แบบนี้แล้วก็พลิกมา แบบนี้นะคะ ตัด ปลายแหลมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำริบบิ้นเส้นด้านยาวนะคะ เส้นด้านยาวไว้ด้านบนเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ฐานหกกันได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง คล้อง แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวออกก่อนกล้องไม่โฟกัส นะคะ แบบนี้ นะคะ เส้นที่สามนะคะ สอดเข้าไป นะคะ เดี๋ยวเราให้เส้นแรกอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่ห้านะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะจ๊ะ เราก็สอดน้องเข้าไป แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรา จากนั้นให้เราแหวกน้อง แหวกห่วงน้องนะคะ แบบนี้ แล้วก็รวบ เส้นแรก เข้ามา แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ น้องจะสานขัดกันนะคะ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรา หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ พาดมาด้านข้าง พาดมาด้านข้าง นะคะ ครั้งที่หนึ่ง หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ พาดมาด้านข้าง นะคะ ครั้งที่สอง หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น พาดมาด้านข้าง ครั้งที่สามนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น พาดมาด้านข้าง ครั้งที่สี่นะคะ หยิบหนึ่งเส้น พาดมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายสอดล็อกน้อง ห่วงแรก ห่วงแรกแบบนี้เลย นะคะ โทษทีจ้ะ แบบนี้เลยนะคะ ดึงเลยค่ะ เราก็จะได้น้องริบบิ้น ลักษณะแบบนี้นะคะจำนวนสิบสองเส้นนะคะจากนั้นนะคะให้เรา หยิบเส้นที่หนึ่งหยิบเส้นที่สอง หยิบเส้นที่สาม หยิบเส้นที่สี่ และหยิบเส้นที่ห้านะคะ จะได้ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ห้าเส้นนะคะจากนั้นให้เราปล่อยริบบิ้นลงไปหนึ่งเส้นนะคะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับ ปล่อยลงไปหนึ่งเส้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลงไปหนึ่งเส้น หยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลงไปหนึ่งเส้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลงไปหนึ่งเส้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อย หยิบ ปล่อย หยิบอันนี้เส้นสุดท้ายแล้วนะคะจะเหลือริบบิ้นด้านบนจำนวน ห้าเส้นนะคะจากนั้นให้เรา ปล่อยริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงมาเลยนะคะ เส้นถัดไปนะคะ สอด ลงไปในช่องที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดจากช่องที่หนึ่งออกช่องที่สอง แบบนี้นะคะ เส้นที่สามสอดเข้าไป ออกช่องที่สามนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดช่องที่หนึ่งออกช่องที่สี่ นะคะ แบบนี้เลยจากนั้นให้เรากระชับริบบิ้นนะคะ ดึงน้องให้กระชับนะคะ ดึงน้องริบบิ้นเราให้กระชับ นะคะ ค่อยๆดึง ค่ะ เมื่อน้องกระชับแล้วนะคะได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนาะพลิกชิ้นงานกลับมาแบบนี้นะคะจากนั้นให้เรา จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นไหนก็ได้นะคะ แล้วเรานับไปอีกสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะพาด นะคะ เห็นไหมคะ สี่เส้น สี่เส้นนะคะ เส้นถัดไปนะคะพาดมาอีกสี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะด้านล่างสี่ อันนี้ข้างบนก็สี่นะคะเส้นถัดไปทำเหมือนกันเลยนะคะพาดมาที่ หน้าเส้นที่สี่นะคะ จับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเนาะที่หันข้างให้ดูจะได้เห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็พาดมาแบบนี้เลย นะคะ ค่ะอันนี้เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเหลือริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะจากนั้นให้เราหยิบเส้นหนึ่ง นะคะเส้นที่อยู่จะบอกว่าไง เส้นถัดมานะคะที่พาดเนาะจับเส้นถัดมานะคะ สอดเลยค่ะ สอดเข้าไปช่องที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เส้นถัดมานะคะ สอดน้องเข้าไป ช่องที่สอง ค่ะ เส้นถัดมานะคะสอด เข้าไปนะคะ โผล่ช่องที่สามนะคะเส้นสุดท้ายเนาะ เราก็ทำการสอดนะคะ โผล่ช่องที่สี่ นะคะ เห็นไหมคะอ่าเรามาดูชิ้นงานนะคะน้องจะมีริบบิ้นโผล่ออกทุกช่องลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกชิ้นงานนะคะดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ดึงริบบิ้นให้น้องกระชับเนาะ เมื่อน้องกระชับแล้วนะคะต่อไปเราจะทำการสอด นะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ เห็นไหมคะช่องนี้แนวก็จะมาแบบ แบบนี้นะคะ สอดน้องเข้าไปน้องจะไปโผล่ หน้า น้องจะมาโผล่หน้าช่องที่สี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมคะ เส้นที่หนึ่งนะคะเส้นถัดไปสอดตามแนวน้องจะมาโผล่หน้าช่องที่สี่เหมือนกัน นะคะ หรือว่า เส้นถัดไปช่องถัดไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงเส้นสุดท้ายนะ ทำไปเลยแบบนี้ค่ะ สอดตามแนวน้องเลยนะคะแต่ว่าน้องจะโผล่ มาที่ริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่เสมอนะคะ เสมอนะ ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้พลิกชิ้นงานกลับมาเลยค่ะดึงริบบิ้นอีกรอบนะคะให้น้องกระชับเนาะ ดึงให้น้องกระชับเพื่อที่ตรงก้นน้องจะได้ไม่เป็นรูกว้างมากนะคะ ดึงเลยดึงลักษณะแบบนี้เลยจ้า ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้พลิกชิ้นงานขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มพับ ขอบน้องแล้วนะคะพับขอบน้อง ค่ะ ที่เอาริบบิ้นขอบทองมาใช้เพื่อที่จะง่ายในการมองเห็นนะคะ เวลาเราไอ้นี่เนาะเวลาเราเปลี่ยนลาย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะพาดริบบิ้นไปด้านหน้านะคะแล้วก็พับ พับลงมาหน้าเส้น ถัดไปนะคะ แบบนี้ นะคะ เอาใหม่ พับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ นะคะ แบบนี้นะคะเส้นที่สองพาดมาด้านหน้า พาดมาด้านหน้านะคะแล้วก็พับ น้องลง แบบนี้ นะคะ เส้นที่สาม พาดมาด้านหน้าพับลง เห็นไหมคะ เส้นที่สี่พาดมาด้านหน้า พับมาด้านหน้า ทำแบบนี้ไปทุกเส้นเลยนะคะ พับ แล้วก็ลง ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเส้นสุดท้ายเนาะเราก็พาดมาด้านหน้าแล้วเราก็ พับมาด้านนี้แต่ว่าเราจะสอด สอดน้องนะคะเห็นไหม ลักษณะแบบนี้นะคะ สอดให้น้องเข้าช่อง เส้นนี้นะคะ ออกช่องถัดมานะคะจากนั้นก็ดึง ค่ะเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราจะทำการสอดเก็บเลยนะคะก่อนดึงน้องกระชับเนาะ สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะเก็บริบบิ้น สอดตามแนวริบบิ้นนะคะ น้องจะมาโผล่หน้าเส้น ที่สี่ นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมคะ แล้วก็ดึง ค่ะ เส้นต่อไปมันก็จะมาออกช่องถัดไปเลยนะคะเราก็ไม่ต้องนับนะ เรานับเส้นแรกจะง่ายนะคะ สอดไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบทุกเส้นเนาะ จนครบทุกเส้นนะคะ สอดเก็บเลย นี่นะคะเมื่อเราสอดเก็บเรียบร้อยแล้วเราพลิกชิ้นงานกลับมาด้านหน้านะคะจากนั้นเราก็ค่อยดึงนะคะ ดึง ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะไล่ ไล่ให้ขอบน้องนะคะ ไล่ให้ขอบน้องริบบิ้นนะคะ กระชับนะคะเท่าๆกัน นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราเห็นว่าน้องเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราตัด ริบบิ้นเลยค่ะ ตัดริบบิ้นได้เลยนะคะ ตัดเก็บริบบิ้นได้เลยค่ะ ตัดเก็บเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนำไปตกแต่งตามที่เราชอบนะคะ ส่วนวันนี้จะมีให้ดูสองแบบนะคะ ชิ้นงานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะตกแต่งเป็นน้อง หม้อเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้องตะเกียงนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่มารับชมคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ